กราบเรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน กระผมนายการันต์ วีรชาติเมธี ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนชุมชนคงวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 6 กระผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ ที่ได้มีโอกาสนำเสนอผลการปฏิบัติงาน เพื่อขอรับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Award ระดับชาติ ปีการศึกษา 2563 ประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา และขอนำเสนอผลการปฏิบัติงานดังนี้ครับ โดยมีวิสัยทัศน์ในการทำงานคือ ค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน การจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้การันโมเดล เป็นการจัดการเรียนรู้ตามขั้นตอนทั้ง 7 ของการจัดการเรียนรู้โดยใช้การันโมเดลดังนี้ K คือ knowledge หมายถึงความรู้ A คือ active หมายถึงความกระตือรือร้นในการเรียน R คือ result หมายถึงผลลัพธ์ของการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ A คือ application หมายถึงการประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน N คือ new to learning หมายถึงการเรียนรู้แนวใหม่ การจัดการเรียนรู้เรื่องการสร้างเสริมสุขภาพ ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โดยศึกษาจากกระบวนการจัดการเรียนรู้ตามรูปแบบการันโมเดล ประกอบด้วย 7 ขั้นตอนดังนี้ ขั้นที่ 1 การทบทวนความรู้เดิม ขั้นที่ 2 การแสวงหาความเข้าใจ ขั้นที่ 3 การศึกษาความเข้าใจ ขั้นที่ 4 การแลกเปลี่ยนความรู้ความเข้าใจกับกลุ่ม ขั้นที่ 5 การสรุปและจัดระเบียบความรู้ ขั้นที่ 6 การปฏิบัติหรือการแสดงผลงาน ขั้นที่ 7 การประยุกต์ใช้ความรู้ การพัฒนาบทเรียนสำเร็จรูปชุด การสร้างเสริมสุขภาพ กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 จำนวน 9 เล่ม และมีการเผยแพร่ผลงาน เล่มที่ 1 เรื่องสุขบัญญัติแห่งชาติ เล่มที่ 2 เรื่องข่าวสารเพื่อสุขภาพ เล่มที่ 3 เรื่องอาหารและผลิตภัณฑ์สุขภาพ เล่มที่ 4 เรื่องคิดก่อนซื้อจากสื่อโฆษณา เล่มที่ 5 เรื่องโรคไข้หวัดใหญ่ เล่มที่ 6 เรื่องโรคไข้เลือดออก เล่มที่ 7 เรื่องโรคผิวหนัง เล่มที่ 8 เรื่องโรคฟันผุ เล่มที่ 9 เรื่องโรคปริทัน ประโยชน์ที่ได้รับ การจัดการเรียนรู้โดยใช้การันโมเดล ประโยชน์ที่ได้รับดังนี้ 1. นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและเจตคติต่อการเรียนวิชาสุขศึกษาสูงขึ้น 2. ช่วยให้นักเรียนมีความสนใจต่อการเรียนวิชาสุขศึกษา ทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาสุขศึกษาเรื่องอื่นๆสูงขึ้นด้วย 3. เป็นแนวทางการดูแลป้องกันตนเองในสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 4. ปรับเปลี่ยนรูปแบบการเรียนแนวใหม่ แก้ปัญหาการเรียนในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 และต่อเนื่องในการจัดการเรียนรู้ตามปกติ ประโยชน์ต่อผู้เรียน ในการจัดการเรียนรู้โดยใช้การันโมเดล ในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ส่งผลให้ผู้เรียนไม่เสียโอกาสในการเรียนรู้ ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ด้วยตนเองจากบทเรียนสำเร็จรูปชุด การสร้างเสริมสุขภาพจำนวน 9 เล่ม ซึ่งผู้เรียนสามารถนำความรู้ที่รับมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้อง และสามารถเรียนรู้ต่อเนื่องจากการมาเรียนในเวลาปกติ ประโยชน์ต่อเพื่อนครู สามารถเป็นแนวทางหนึ่งของเพื่อนครู ในการนำเสนอแนวทางการจัดการเรียนการสอน เพื่อหาทางแก้ปัญหาและจัดการเรียนรู้ได้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งได้มีการประชุมประจำสายชั้น เพื่อจัดทำแบบฝึกและนวัตกรรมให้นักเรียนไปเรียนที่บ้านในช่วงการปิดเรียนชั่วคราว รวมทั้งการจัดการเรียนการสอนในเวลาปกติ ประโยชน์ต่อผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษามีการประชุมคณะครู เพื่อหาแนวทาง มาตรการ การป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เพื่อประกาศเป็นมาตรการให้แก่คณะครู นักเรียน และผู้ปกครองได้ใช้ ร่วมกันในการปฏิบัติในการเฝ้าระวังทั้งตนเองและผู้อื่น ประโยชน์ต่อหน่วยงาน จากสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ทำให้สถานศึกษาต้องประกาศหยุดเรียนการสอน เพื่อเป็นการเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรค โรงเรียนจึงต้องมีการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ และให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดบทเรียนต่างๆที่บ้าน ซึ่งนวัตกรรมบทเรียนสำเร็จรูป เรื่องการสร้างเสริมสุขภาพ ตามแนวคิดการันโมเดล สามารถนำมาใช้ประโยชน์และเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตได้อย่างดียิ่ง จุดเด่นของนวัตกรรม 1. บทเรียนสำเร็จรูปมีรูปแบบที่น่าสนใจ รูปภาพประกอบสวยงาม ทันต่อยุคสมัยและเหตุการณ์ปัจจุบัน 2. สามารถนำไปใช้ประโยชน์ในการดำเนินชีวิตได้อย่างดี ทั้งยังส่งเสริมการดูแลรักษาสุขภาพทั้งของตนเอง ครอบครัว และรับผิดชอบต่อสังคม 3. นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองทั้งที่บ้านและที่โรงเรียน 4. ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติเอง มีการรวบรวมข้อมูล ตรวจสอบข้อมูล จึงทำให้ผู้เรียนรู้จักใช้การคิด แก้ปัญหา และการทำงานร่วมกัน ผลที่เกิดกับผู้เรียน 1. นักเรียนผ่านการประเมินด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ครบทั้ง 8 ด้าน คิดเป็น 100% 2. นักเรียนประพฤติปฏิบัติตนตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่เป็นจุดเน้นของสถานศึกษา ได้ครบทุกข้อคิดเป็น 100% 3. นักเรียนได้รับรางวัลการยกย่องเชิดชูเกียรติ ปีการศึกษา 2563 กิจกรรมโครงงานคุณธรรมระดับชาติ ปณิธานความดีเริ่มได้ที่ใจเรา การส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยเทคโนโลยี การจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ on hand และออนไลน์ การเผยแพร่ผลงานของนักเรียน 1. กิจกรรมผอ.พาเดินวันละชั่วโมง ออกกำลังกายส่งเสริมสุขภาพ 2. กิจกรรมการรณรงค์การทิ้งขยะรีไซเคิลให้ถูกวิธี สุดท้ายนี้ผมขอฝากไว้ว่าการเรียนในยุคโควิด 2019 ทุกคนต้องใช้ชีวิตบนพื้นฐานของความปลอดภัยและรณรงค์ให้ทุกคนรู้จักวิธีป้องกันตนเองอย่างถูกวิธี และรับผิดชอบต่อสังคม ขอบคุณและสวัสดีครับ